สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักครับ ศึกมวยมันวันศุกร์ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ เวทีมวยนานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานีครับ ดูฟรีทุกช่องทางนะครับ วันนี้ก็เริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ห้า คู่หลักๆก็ส่วนมากก็ถึงคู่ สี่ ถ้าไม่มีนับน็อกนะครับ ถ่ายทอดก็ขี่สี่คู่ในรายการ ผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์ สี่ คู่ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับ พอได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับ มวยก็ถือว่ายังไม่ค่อยแน่นสักเท่าไหร่นะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นมวย ห้า ยกหมดทุกคู่แล้ว คือก่อนหน้านี้ก็มี สาม ยกปะปนกันบ้าง ช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาจัด ห้า ยกแล้ว ต้องยอมรับเลยว่าวันนี้น้ำหนักเนื้อตัวนักมวยเนี่ยมาเกินค่อนข้างเยอะหลายคนเลยทีเดียว ไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับ สี่ คู่ ชนะศึกทีเด็ดเก้าเก้าครับ พบกับเจ้าเก่งเหนือสิทธิ์วัดสักแก้ว หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ คู่สองเป็นยอดวิชาสอทอเชษฐ์บ้านว่า พบกับเจ้านนทชัยววันทวี หนึ่งร้อยสิบสาม คู่ที่สามรองคู่เอกครับ ทองศรีเจริญทรัพย์ พบกับดวงสมพงษ์ เอ็ม เจ ไฟท์พอยต์มวยไทยยิมครับ หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า คู่ที่สี่คู่เอกครับ สิงห์วิชิต วีเค เขาใหญ่ พบกับเจ้าทัศน์หรือว่าเจ้าทัพไทยนะครับ บวัฒนสุพงศ์ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ ฝากกันกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง YouTube กันไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตาม เพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันไปด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาครบวงจรนะครับ ฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ไปให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักกันเลยครับ ศึกมวยมันวันศุกร์ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ก็ มวยมีช่อง ทู ฟอร์ ยู ศึกมวยมันวันศุกร์ แล้วก็ศึก อ่า ศึก ศึกวันลุมพินี แล้วก็เวอร์ สยามสเตเดียมที่ตะวันนานะครับ อีกหนึ่งรายการก็สามรายการนะครับ ไปกันที่คู่แรกครับ ศึกมวยมันวันศุกร์ครับ ชนะศึกทีเด็ดเก้าเก้า พบกับเก่งเหนือสิทธิ์วัดสักแก้ว เวทหนึ่งร้อย แปดปอนด์ครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อนนะครับ ชนะศึกทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับ ตัวนี้ก็มวยจากโคราชนะครับ ซ้อมอยู่ที่ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับ วัย สิบหก ปีครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ เป็นมวยเข่า ประเภทเดินขวางเดินค้ำเดินตีครับ ประเภท วงในล็อกรัดมัดตี มวยก็ถือว่ายังใหม่อยู่นะ ต่อยมาประมาณ สามสิบ กว่าครั้ง ก็ลูกแข็งแรงก็ยังน้อยอยู่ เป็นมวยที่โดนหนักๆแรงๆไม่ได้เลยช่วงนี้ แพ้น็อกมาสามไฟต์รวดเนี่ย ล่าสุดแพ้คะแนน แพ้นอกยกสามเจ้าศิลพัฒน์สิทธิ์วัดสักแก้วครับที่ราชดำเนินนะครับแล้วก็มาแพ้นอกยกสี่เพชรจัดสรรสอสัมพันธ์ที่รังสิตล่าสุดแพ้คะแนนเจ้าพรทองนุ้ยสิวเมืองที่รังสิตครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมาคู่ชกเจ้าเก่งเหนือสิทธิ์วัดสระแก้วยี่สิบปีรุ่นพี่หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรตัวนี้ก็ต่อยมาประมาณยี่สิบกว่าครั้งเหมือนกัน ก็ต่อยรุ่นเดียวกับพวกเกียนดาวอ่ะ ตัวนี้ก็ซ้อมอยู่ที่หมู่บ้านนักอ่าหมู่บ้านกีฬาแห่งชาตินะครับที่อ่างทอง ก็ตัวนี้ก็เป็นมวยบู๊แหละครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดประเภทลุ้นนับลุ้นน็อกครับมีชนะฟาว เจ้าเกียนดาวนะครับที่ ศึกมวยในวิถีไทยตั้งแต่ปีหกหกแล้วก็มาชนะสะเก็ดดาวจอเมืองศรีที่ราชดำเนินล่าสุดชนะยกสองซูเปอร์มาร์ค ที เค ดี มวยไทยยิมครับที่รังสิตสามสิบเมษายนที่ผ่านมาโอ้โหกระดูกมวยน้อยด้วยกันทั้งคู่เลยคู่นี้มวยใหม่ทั้งคู่นะก็ดูเล่นดูประกอบแล้วกัน ฝ่ายแดงเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยแปดจุดหก ลด ศูนย์จุดหก ส่วนฝ่ายน้ำเงินมา หนึ่งร้อยเก้า ครับลดหนึ่งปอนด์กระแสเรทราคาเปิดอยู่ที่ชนะศึกทีเด็ดเก้าเก้านะครับเป็นต่อในราคาเจ็ดสี่โอ้โหค่อนข้างแพงอันตรายมากๆคู่นี้ เก่งเหนือถามว่าเก่งไหมก็ประมาณนึงแหละแต่ต้นๆเนี่ยลุ้นได้ครับมีลูกหนักลูกแรงถ้ากดไม่ลงเนี่ยวงในเนี่ยชนะศึกน่าจะตีกระจายอ่ะเพราะว่าชนะศึกวันนี้ได้ใหญ่ด้วยนะ ได้ใหญ่วงในก็ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกดูสูงยาวกว่า ถึงแม้จะแพ้น็อกมาหลายไฟก็ตามแต่ดูจาก รูปร่างแล้วก็เนื้อตัววันนี้ก็คือต้องเกิดอ่ะชนะศึก สามยกไม่พลาดโดนของเก่งเหนือหล่นอย่างเดียววงในขวางค้ำตีผมดูว่าวันนี้ตีตัวเดียววงในเผลอๆนี่แทงน็อกด้วย เรทอาจจะแพงหน่อยครับอันตรายนิดนึงต้นๆไม่ต้องไปรีบก็รอนู่นแหละรอดูว่าโดนแล้วอยู่ได้ไหมโดนแล้วมีอาการหรือเปล่าถ้าอยู่ได้วันนี้ก็ยาวๆครับจับได้เมื่อไหร่วงในก็ตัวเดียวอ่ะเจ้าชนะศึกจะชนะเก่งเหนือสิทธิ์วัดสระแก้ว คู่ที่สองยอดวิชาสทเชษฐ์บ้านว่าครับพบกับเจ้านนทชัยววรรณวีครับหนึ่งร้อยสิบสามโอ้โหน้ำหนักเมื่อเช้าเนี่ย ยอดวิชามาเกินค่อนข้างที่จะเยอะมากๆฝ่ายแดงครับ เจ้ายอดวิชา ยอดวิชาสทเชษฐ์บ้านว่าตัวนี้ก็ยี่สิบห้าปีร้อย หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับ เจ้ายอดวิชาตัวนี้ชื่อเดิมก็คือเจ้าเพชรศิลานะถ้าแฟนมวยจำกันได้ก็ต่อยมานานแล้วแหละต่อยมวยเนี่ยเป็นร้อยกว่าแล้ว เป็นมวยบู๊จากนครราชสีมานะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดซ้อมอยู่ที่ จังหวัดชัยภูมิ สองไฟหลังเนี่ยต่อยไว้นะครับมีแพ้ฟ้าสีทองนุ้ยสิวเมืองที่รังสิตชนะนนทชัยววันดวีที่จังหวัดขอนแก่นคู่ชกในวันนี้นะครับต่อยกันที่ภูธรนะ คู่ชกครับนนทชัยววันดวีสิบห้าปีหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรครับพื้นเพก็มวยจากบุรีรัมย์นะครับต่อยมาประมาณสามสิบกว่าครั้งตัวนี้น่าจะเป็นมวยในศึกในสายของเกียรติเพชรนะ ก็ซ้อมอยู่ที่ปอมงคลอินที่บุรีรัมย์อ่ะ มวยตัวนี้ก็เป็นมวยประเภทฝีมือแล้วครับตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักแทงแต่ว่าการผ่านมวยยังน้อยอยู่อ่ะ คือต่อยอยู่เกียรติเพชร รุ่นเดียวกับนิติกรสวนน้ำทานคีรีอ่ะน้องชายเจ้าวุฒิกรอ่ะเคยแพ้น็อกเจ้านิติกรด้วยยกแรก ก็ต่อยช่องเจ็ดสีก็ต่อยคู่ห้าคู่หกตลอดตัวเนี้ยถ้าแฟนมวยติดตามมวยคู่ห้าคู่หกช่องเจ็ดสีเนี่ยจะเห็นประจำเลย ชนะน็อกยกสองบิ๊กวันอสำริดที่ราชดำเนินแพ้ยอดวิชาสทเชษฐ์ทุ่งว่าที่ขอนแก่นครับยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมาคู่นี้เจอกันมาครั้งล่าสุดเนี่ยผมไม่ได้ดูนะผมไม่รู้ด้วยเพราะว่าต่อยกันที่ต่างจังหวัดก็บรรยากาศ ล่าเสือหรือว่าอาวุธมวยทรงไหนก็ไม่ทราบเลยนะครับก็คู่นี้ก็ถือว่าดูเล่นดูประกอบอีกทีแต่ว่าน้ำหนักนี่สิครับหนึ่งร้อยสิบสาม ยอดวิชาเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ด เกินสามปอนด์กับอีกจุดเจ็ดโอ้โหเกือบสี่ปอนด์น่ะส่วนเจ้านนทชัยววันดวี เมื่อเช้าเนี่ยมาหนึ่งร้อยสิบสามเท่าพิกัดเป๊ะเลยโอ้โหคู่นี้ต้องดูกระแสเลทราคาก่อนชกเลย คือถ้าขึ้นมาในเลทไหลต่อยอดวิชาในเจ็ดสี่สองหนึ่งห้าสองเนี่ยอย่าไปสวนคือแสดงว่าน้ำหนักเนี่ยได้เปรียบแล้วก็เคยชนะมาด้วยกระดูกมวยชื่อชั้นเนี่ยมันคนละเรื่องคนละเบอร์กันเลยดีกว่าค่อนข้างเยอะ คู่นี้ เลทเปิดอยู่ที่ ยอดวิชาล่าสุดตอนนี้ประมาณสามสองคู่นี้ดูเลทประกอบ ส่วนตัวเนี่ยเบื้องต้นก็ยังมองว่าเจ้ายอดวิชาเนี่ยลุ้นก่อนได้เตะขาเจาะยางต่อยหมัดวันนี้น้ำหนักมาเกินค่อนข้างที่จะเยอะผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยไฟล่าสุดก็ต่อยกันที่ภูธรไม่รู้ว่าทำน้ำหนักต่อยหรือเปล่า ดูว่าถ้าเลทราคาไหลต่อเจ้ายอดวิชาเนี่ยจะไปสวนเลยเพราะว่าวันนี้ขึ้นมาได้เปรียบน้ำหนักแล้วก็ผมดูว่าถ้าราคาไหลต่อเนี่ยถือว่าน้ำหนักได้เปรียบแล้วก็เคยชนะมาด้วยวันนี้ถือว่าอันตราย ก็ถ้าเลทไหลต่อแพงๆเนี่ยอย่าไปสวนก็ตามเข้าไปแล้วกันแต่ว่าวันนี้ผมก็ยังมองว่ายอดวิชาน่าจะเอาอยู่ลดเยอะหน่อยครับแต่ว่าถ้าฟื้นเนี่ยโอ้โหน้ำหนักเวทปล่อยๆเนี่ยใหญ่กว่าค่อนข้างเยอะครับวันนี้จะชนะนนทชัยววรรณวี คู่ที่สามครับรองคู่เอกครับเจ้าทองศิษย์เจริญทรัพย์พบกับดวงสมพงษ์ เอ็ม เจ ไฟท์พอยต์ เมื่อเช้าดวงสมพงษ์ก็เกินเยอะเหมือนกันเกือบสี่ปอนด์อีกอะ ทองศิษย์เจริญทรัพย์ทองศิษย์เจ๊ปอครับจากปทุมครับซ้อมศิษย์เจริญทรัพย์ยี่สิบปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับเป็นมวยเข่าประเภทขวางหน้ายัดไส้ครับมีศอกอันตราย แพ้ก้าวพยัคฆ์วันของโอมเอ็มบีเคที่รังสิตครับชนะยกสามคมพยัคฆ์พยัคฆ์ปูหลวงที่ราชดำเนินชนะยอนิด อานานที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับ สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาผู้ชกดวงสมพงษ์ เอ็ม เจ ไฟท์พอยต์ครับรุ่นพี่ อ่ายี่สิบเอ็ดปี หนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับเตะต่อยรุนแรงครับแต่ว่า เมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหน้ำหนักมาเกินค่อนข้างเยอะ แพ้อัมเบิร์ตที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส ชนะยกห้าแหวนเพชร อึ่งอุบลที่รังสิตชนะศรีถนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่ราชดำเนิน ห้ากันยายนที่ผ่านมา ฝ่ายแดงมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า นะครับเมื่อเช้าเอาน้ำหนักเจ้าทองในเป็นที่ตั้งเลยส่วนเจ้าดวงสมพงษ์เนี่ยมาหนึ่งร้อยยี่สิบถ้าต่อยหนึ่งร้อยสิบหกเกินสี่ปอนด์น่ะแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยเอาน้ำหนักเจ้าทองนะให้เจ้าดวงสมพงษ์ลดลงมาก็เท่ากับว่าดวงสมพงษ์ลด สามจุดห้า คู่นี้ เปรียบเทียบกันไปแล้วไปดูเรทราคากันก่อน เปิดอยู่ที่เจ้าทองศิษย์เจริญทรัพย์คู่นี้ก็ แหม่ถือว่า ผมดูว่าวันนี้ ต้นๆเนี่ยความเป็นมวยฝีมือเชิงชก ไอ คิว สมองมวยดวงสมพงษ์เนี่ยดีกว่านะต้นๆเนี่ยน่าจะเห็นตัวก่อนแต่ว่าลูกเสียสีลูกปะทะท้ายๆนี่เสียวงในเจ้าทองตัวนี้ประเภทขวางหน้าคอหักเลยนะแล้วก็เปรียบกับดวงสมพงษ์เมื่อเช้าเนี่ยลดเยอะด้วยคือไม่รู้ฟื้นไม่ฟื้นอ่ะแต่ว่าโดนบทโดนบี้หนักๆวันนี้โดนขวางวงในวันนี้ผมดูว่าปลายๆเนี่ยไม่น่าจะต้านเจ้าทองอยู่นะส่วนตัวก็ยังมองว่าทองดีกว่าจะชนะดวงสมพงษ์ เอ็ม เจ ไฟพอยต์มวยไทย ยิมครับก็เลทเปิดประมาณ สิบเอ็ด แปด สาม สอง ราคานี้ก็น่าต่อน่าเข้าครับ ส่วนคู่ที่สี่คู่เอกประจำรายการครับคู่นี้ล้างตากันอีกครั้งครับสิงห์พิชิต วี เค เขาใหญ่พบกับเจ้า ทัศน์บวัฒนสุพงศ์ครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงครับสิงห์ เจ้าสิงห์พิชัย วี เค เขาใหญ่ครับ หรือเดิมๆก็คือเจ้าเพชรพิชัยมีนะโยธินนั่นแหละครับหรือว่าโลเวอร์จักรยานมวยไทย มวยจากกรุงเทพมหานครซ้อมเพชรปตอยี่สิบปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับเป็นมวยจังหวะฝีมือตีนซ้ายมีทุกลูกครับนอกได้ในดีครับ คือเล่นฝีมือได้จังหวะฝีมือตีนซ้ายก็ดีส่วนวงในจะให้เดินจับปั้มตีก็เหนียวเหมือนกันตัวนี้มีทุกลูก อยู่ที่หัวจิตหัวใจอย่างเดียวเจ้าสิงห์พิชิต มีแพ้นอกยกหนึ่งพญาพึ่งอบอ่าอบอยโนนคูนครับที่ราชดำเนินวันนั้นขึ้นมาต่อค่อนข้างแพงนะแต่ว่าแพ้น็อก แล้วก็แพ้ซุปเปอร์บอลเจียดชัดชัยที่กำแพงเพชรล่าสุดชนะคู่ชกในวันนี้ครับเจ้าทัศน์ววัฒนสุพงศ์ที่ราชดำเนิน คู่ชกครับทัศน์ววัฒนสุพงศ์หรือว่าทัพไทยธนพลรีสอร์ทมวยจากบุรีรัมย์ไฟนี้มาซ้อมที่เพชรยินดีนะครับสิบเก้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเป็นมวยฝีมือครับต้นๆอาวุธหนักอาวุธคม แพ้นอกยกสามก้าวหน้า เอ็ม เจ ไฟพอยท์ที่รังสิตชนะนอกยกสองรุ่งนภาแสงบารมีที่ราชดำเนิน แพ้เจ้าสิงห์พิชิต วี เค เขาใหญ่ครับที่ราชดำเนินคู่ชกในวันนี้แหละครับสิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา เปรียบเทียบกันไปแล้วครับหนึ่งร้อยยี่สิบอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบสามเดิมทีประกบไว้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับแต่ว่าปรับน้ำหนักใหม่ ฝ่ายแดงเนี่ยมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสองขาด ศูนย์จุดแปด น้ำเงินมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเก้าขาด ศูนย์จุดหนึ่ง เรทราคาล่าสุดเนี่ยเปิดอยู่ที่มวยตัวตัวแพ้นะครับเป็นต่อในราคา ห้าสี่ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วไม่ต้องงงนะที่ว่าเอามวยแพ้ขึ้นมาเป็นต่อเนี่ย รอบที่แล้วเนี่ยต่อยกันมาเนี่ยโอ้ทุลักทุเลด้วยกันทั้งคู่ผมจะย้อนกลับไปไฟที่ต่อยกันให้ฟัง สามยกเอาสองยกแล้วกันวันนั้นเนี่ยสองยกเนี่ยเจ้าทัศน์ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยล่ออยู่ตัวเดียวเลยสองยกเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัด ฝ่ายแดงเนี่ย ออกอาการชัดเจนเลยเจ้าสิงห์พิชิต วี เค เขาใหญ่ ออกอาการครับโดนขาโดนอะไรก็เจ็บออกอาการ ยกสาม เจ้าสิงห์พิชิตเดินจับปั้มตีวงในทำได้ดีมากๆใครก็มองว่ากินน่ะ ปล่อยหมดสามยกเนี่ยบรรยากาศเนี่ยถือว่าน่าต่อเจ้าสิงห์พิชิตมาก ยกสี่ออกมาโอ้โหเดินช้าครับยึกยึกยักยักก็หรือว่าหมดก็ไม่เชิงนะวันนั้นเนี่ยคือชิงกันตายเลยก็ว่าได้ครับช่วงยกสี่เนี่ยราคาพลิกกลับมาอยู่ที่เจ้าเจ้าทัศน์ มีถึงสองหนึ่ง สามหนึ่งเพราะว่าวันนั้นเนี่ย ฝ่ายแดงเนี่ยเจ้าสิงห์พิชิตเนี่ยเดินช้าจังหวะเข้าลองแข้งคือวันนั้นยกสี่ถ้าเดินจับในได้เนี่ย ยังไงก็ขาดกินแน่นอนยกสี่เนี่ยหมดห้าหมดสี่ยกในราคาต้องแพงแต่ว่ามวยเนี่ยเดินช้าเดินเข้าร่องแข้งอาวุธนำน้อยไปหน่อย ยกห้าออกมาโอ้โหวันนั้นก็ ออกมาเต้นครับบรรยากาศหน้าเสือสภาพแวดล้อมเนี่ยเจ้าทัศน์เนี่ยพร้อมที่จะชูมากๆราคาไปถึงแปดถึงสิบหนึ่งช่วงยกห้ามวยเต้นๆกันอยู่แต่ว่าวันนั้นเนี่ยมวยเจ้าสิงห์พิชิตไม่ถึงกับแพ้หรอกเพราะว่าวงในทำได้ดีคือคู่นี้นอกกับในเลยแต่ว่ากรรมการเนี่ย ถามว่าชูสวนไหมก็ไม่ชูสวนนะเพราะว่าก่อนที่จะหมดยกห้าในราคาไหลรองกลับมาเหลือที่เสมอแดงเสมอเจ้าสิงห์พิชิตกรรมการก็ชูให้สิงห์พิชิตชนะไปวันนั้นโอ้โหบรรยากาศหน้าเสือค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆคู่นี้วันนี้ต่อยกันวันศุกร์ ศึกมวยมันวันศุกร์วันนี้เปิดให้เข้าฟรีผมเชื่อว่าบรรยากาศหน้าเสือเซียนมวยน้อยไม่เหมือนไฟที่ต่อยกันที่ราชดำเนิน วันนี้เนี่ย สามยกทัดกดลงหรือเปล่าถ้ากดลงก็กินไปแต่ถ้ากดไม่ลงวันนี้วงในเนี่ยผมบอกเลยว่าสิงห์พิชิตเนี่ยตีตัวเดียวอย่าเดินช้าแบบรอบที่แล้วครับโอ้โหไฟที่เจอกันมารอบที่แล้วเนี่ยอึดอัดแทนมวยเนี่ยเดินจับตั้งแต่ยกสามเนี่ยกินเลยยกสี่ออกมาเดินช้าเข้าร่องแข้งเขาวันนี้รอเร่ง สามสี่ อย่างเดียวจับวงในคือกินเลยวันนี้ผมมองว่าดีกว่า เลทเปิดอยู่ที่เจ้าทัศน์ ห้าสี่ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบลองครับพวกนี้ผ่านสองยกไปก่อนค่อยเล่นก็ยังได้ครับเจ้าสิงห์พิชิตอาจจะช้าหน่อยครับเพราะว่าวันนี้ผมดูว่าวงในน่าจะกินเหมือนเดิมอ่ะจะชนะเจ้าทัศน์ เจ้าทัศน์บ่อวัฒนาสุพงศ์ครับชอบมวยรองนะครับชอบไปที่สิงห์พิชิต ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปบลักมวยชอบสามดาวแล้วก็ห้าดาวประจำรายการครับให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้หน้าเวทีประกอบการตัดสินใจของท่าน โอ้วันนี้ถือว่าสามดาวแล้วก็ห้าดาวออกยากมากมวยไม่ค่อยมาตรฐานสักคู่เลยอ่ะผมต้องเรียนสมาชิก เอฟ ซี ตามตรงเลยคือมวยไม่ได้อยู่ที่เกรดที่ดีขนาดนั้นนะมวยมันพร้อมที่จะพลิกไปมาทุกคู่เลยเอาเป็นว่าชอบสองตัวเน้นๆสองตัวแล้วกัน ผมชอบที่เจ้าทองศรีเจริญทรัพย์นะออกเป็น มวยชอบหนึ่งตัวแล้วกันอีกหนึ่งตัวก็ชอบที่เจ้าสิงห์พิชิต วี เค เขาใหญ่รอบล่าสุดในวงในถือว่าตีตัวเดียวอ่ะวันนี้สองตัวเน้นๆก็คือเจ้าทองศรีเจริญทรัพย์กับสิงห์พิชิต วี เค เขาใหญ่ครับชอบตามเห็นต่างส่วนได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปมวยชอบทั้งสี่คู่ในรายการ คู่แรกผมชอบไปที่เจ้าชนะศึกทีเด็ดเก้าเก้าครับได้ใหญ่ครับ แล้วก็คู่ที่สองชอบไปที่มวยเก๋าครับยอดวิชาสทเชษฐ์บ้านว่าคู่สามชอบทองศรีเจริญทรัพย์คู่สี่ชอบไปที่สิงห์พิชิต วี เค เขาใหญ่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจากลาครับก่อนในเพียงเท่านี้ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆขอบพระคุณครับ